อ่าสวัสดีครับนี่เป็นเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับผม วันนี้พามาเยี่ยมชมนะฮะเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมชมเขื่อนนะครับผมเขื่อนกักเก็บน้ำกักเก็บน้ำนะครับผม เอาไว้ใช้ในในฤดูแล้งของเกษตรกรนะครับผม เป็นเขื่อนคันดินนะเขื่อนคันดิน เนี่ยบรรยากาศก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม เนี่ยใหญ่พอสมควร อ่านี่เป็นโรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวพาท่านมาชมอีกทีหนึ่ง ครับผม อ่านี่เป็นบริเวณโรงเรียนนะครับผม ไม่รู้เขาเริ่มเปิดเทอมหรือยังฮะที่เป็นโรงเรียนภาษาจีนนะครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมอาพา เอฟ ซี ทุกท่านนะผมไปชมโรงเรียนฮะ <coughs> โรงเรียนสอนภาษาจีนครับผม ถ้าเรียนจบม สาม ที่นี่สามารถไปต่อม สี่ ไต้หวันได้เลยนะครับผม กระทรวงรับรองครับผมกระทรวงของทางไต้หวันรับรองฮะ หลักสูตร หลักสูตรเป็นหลักสูตรภาษาจีนฮะ หลักสูตรนานาชาติภาษาจีน โรงเรียนสอนพิเศษภาษาจีนกวางกวงกวงกวงหัวนะครับผม โรงเรียนสอนพิเศษภาษาจีนกวงหัว กวงหัว Chinese School นะครับผม ตอนเด็กๆตอนสมัยอนุบาลผมก็เคยมาเรียนที่นี่อยู่นะครับผม เดี๋ยวพาท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาชมนะบรรยากาศก็น่าร่มรื่นน่าเรียนดี อยู่ข้างๆเขื่อนนะครับผมอยู่บนเขื่อนนิดนึง ข้างๆเขื่อน น่าจะป้ายและความเป็นมาครับมันเป็นนานาชาติ ไม่ไม่มีภาษาไทยนะครับผม จะเป็นอาคารเรียนฮะ มีหลายอาคารอยู่นะครับผม อาคารเรียน นะมีหลายชั้นนะน่าจะ จบถึงขั้นม สามนะครับผม อาคารอาคารหยวนอ้ายหยวนอ้ายนะครับผม นี่ฮะ เด็กๆอาคารนั้นทำไมเด็กๆผมเคยเรียนนะน่าจะเขาน่าจะทุบไปแล้วนะครับผม ไม่เห็นละ นู่นมีข้างบนอีกสองอาคารครับผม อ่าส่วนมากก็ จบจากนี้ก็ไปเรียนต่อไต้หวันก็มีนะครับผม หรือไปทำงานที่ไต้หวันต่อก็มีอยู่นะครับผม บางคนเข้าไปทางมาเลเซียก็มีฮะ นี่พระบรมฉายาลักษณ์ครับผม นี่หุ่นหุ่นหุ่นปั้นของเทพเจ้า น่าจะนาจาป่ะเขานะ อีกฝั่งเป็นเทพเจ้าอะไรไม่รู้ มีตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆแล้ว นี่ฮะ นี่ก็เขียนถึงวิถีชีวิตการเกษตรนะครับผม เรียนภาษาจีนก็ต้องใช้ความเพียรสูงนะครับเรียนเรียนภาษาจีนนะ